ใกล้ความเป็นจริงแล้วค่ะ เจ็ดจุดหก สี่ แล้วค่ะ นะคะ เจ็ดจุดหก สี่ ก็คือการจัดทำบัญชีต้นทุนต่อหน่วยผลผลิตนะคะ อันนี้จะมีแบ่งเกณฑ์ออกเป็นการรายงานรอบ เก้า เดือน กับเกณฑ์รายงานรอบ สิบสอง เดือนนะคะ ตัวชี้วัดนี้นะคะ ก็เป็นตัวชี้วัดเดิมนะคะ อันนี้ก็จะ ลักษณะคล้ายๆกับตัวตัวบัญชีการเงินนะคะ ที่สพมยี่สิบเขตใหม่เนี่ย ยังไม่ได้ มีรหัสนะคะ แต่ว่าก็ ต้องส่งเอกสารสนับสนุนนะคะ ในเขตเดิมของท่านนะคะ ถ้าเกิดว่าจะได้ ห้า คะแนนนะคะ ในรอบการรายงานรอบ เก้า เดือนนะคะ ก็จะต้องมีการจัดส่งรายงานค่าใช้จ่ายนะคะ ของศูนย์ต้นทุนตนเองของโรงเรียนภายใต้เขตนะคะ ที่หัวหน้าหน่วยงานลงลายมือชื่อรับรองแล้วนะคะ มีการจัดส่งหลักฐานแสดงการตรวจสอบข้อมูลค่าใช้จ่ายตามแบบฟอร์มที่กำหนดนะคะ แล้วก็จัดส่งข้อมูลตามข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ ภายในกรอบระยะเวลานะคะ ตอนนี้กรอบระยะเวลาก็คือเกณฑ์รอบเก้าเดือนนะคะ ก็จะมีกำหนดไว้อยู่ว่าเป็นช่วงเดือนใดเดือนใดบ้างนะคะ แล้วก็มีการรายงานค่าใช้จ่ายจากระบบ จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส เดิมนะคะ และระบบ New จี เอฟ นะคะ เอ็ม ไอ เอส ไทยนะคะ ของศูนย์ต้นทุนของสพทนะคะ และของโรงเรียนภายในเขตพื้นที่นะคะ มีการระบุรหัสศูนย์ต้นทุนนะคะ สัมพันธ์กับรหัสกิจกรรมย่อยนะคะ ถัดไปนะคะก็จะเป็นเกณฑ์นะคะ การรายงานรอบ สิบสอง เดือนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบระยะเวลาให้ส่งนะคะ รายงานค่าใช้จ่ายประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ จากระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส ไทยนะคะ มายังสำนัก การคลังและสินทรัพย์นะคะ แล้วก็ส่งข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ ให้ถูกต้องครบถ้วนตามแบบฟอร์มอ้างอิงของตัวชี้วัดนี้นะคะ รายละเอียดเนี่ยก็จะเป็น ห้า คะแนนเนี่ยจะมีการจัดส่งรายงานค่าใช้จ่ายของศูนย์ต้นทุนตนเองนะคะ ของโรงเรียนนะคะ ลงลายมือชื่อนะคะ มีการจัดส่งหลักฐานการตรวจสอบข้อมูลค่าใช้จ่ายตามแบบฟอร์มนะคะ มีการรายงานค่าใช้จ่ายนะคะ ในระบบจากระบบ New จี เอฟ เอ็ม ไอ เอส นะคะ ของศูนย์ต้นทุนเขตนะคะ ของโรงเรียนภายใต้เขตนะคะ ที่ระบุรหัสศูนย์ต้นทุน มีการตรวจสอบค่าใช้จ่ายนะคะ ของศูนย์ต้นทุนตนเอง ศูนย์ต้นทุนโรงเรียนภายใต้เขตนะคะ ให้ตรงกับงบทดลองรายหน่วยเบิกจ่ายนะคะ ของปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ มีการจัดส่งสำเนาหนังสือแจ้งกลุ่มภายในเขตนะคะ แล้วก็ส่งสำเนาหนังสือแจ้งโรงเรียนภายใต้สังกัดของเขตนะคะ แล้วก็จัดเก็บข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยนะคะ แล้วก็ สำเนาหนังสือแจ้งโรงเรียนหน่วยเบิกที่เคยสังกัด อันนี้ในวงเล็บคือถ้ามีนะคะ จัดส่งข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยนะคะ ถัดมานะคะในลำดับที่หกนะคะก็คือมีการจัดส่งข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยนะคะตามแบบฟอร์มที่กำหนดให้ครบถ้วนนะคะ และข้อเจ็ดนะคะก็เป็นจัดส่งข้อมูลตามข้อหนึ่งข้อสองข้อห้าข้อหกนะคะตามกรอบระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ข้อแปดนะคะเขตมีการเปรียบเทียบข้อมูลปริมาณงานแต่ละกิจกรรมย่อยของตนเองของโรงเรียนภายในภายใต้เขตนะคะในภาพรวมระหว่างปีงบประมาณก่อนนะคะก็คือปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะกับปีงบประมาณที่จัดเก็บกรณีผลเปรียบเทียบปริมาณงานกิจกรรมย่อยใดนะคะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเกินกว่าร้อยละยี่สิบนะคะก็จะต้องมีการระบุสาเหตุนะคะ ตามแบบฟอร์มที่กำหนดให้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะคะของตามเกณฑ์ในรอบเก้าเดือนและก็รอบสิบสองเดือนนะคะโดย วิธีการรายงานเนี่ยค่ะก็จะมีกรอบระยะเวลานะคะมี แบบฟอร์มนะคะให้จัดส่งนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมอะค่ะจะขออนุญาตให้ทางที่ที่เป็นผู้แทนนะคะที่รับผิดชอบตัวชี้วัดนะคะให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะเป็นท่านอาจารย์มณิสลาภัทโรนะคะ ก็ตัวจริงเสียงจริงที่ตรวจทุกปีนะคะ ต้องมันมันต่างจากปีที่แล้วยังไงก่อน เราก็ต้องเน้นอะไรอะค่ะพี่
ค่ะ สำหรับปี สองห้าหกหก นะคะ ที่เราเลื่อนจากรอบหกเดือนเป็นเก้าเดือน เพราะว่า อยู่ระหว่างกรมบัญชีกลางแก้ไขระบบ New จี เอฟ ไทยในเรื่องของรายงานค่าใช้จ่ายนะคะ เราถึงขอเลื่อนเป็นเก้าเดือนไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมีหนังสือแจ้งสำนักงานเขตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องของรายงานค่าใช้จ่ายตัวนี้ สำหรับในรอบเก้าเดือนที่มีความยากขึ้นก็คือในเรื่องของการจัดส่งหลักฐานการตรวจสอบข้อมูลค่าใช้จ่ายนะคะ ที่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็ส่วนรอบสิบสองเดือน รอบสิบสองเดือนจะเป็นการจัดส่งรายงานค่าใช้จ่ายของปีหกหกตรงนี้จะขอกำชับในเรื่องของเจ้าหน้าที่วางเบิกของเขตพื้นที่นะคะเวลาวางเบิกเกิดค่าใช้จ่ายขึ้นให้ระบุรหัสกิจกรรมย่อยให้ถูกต้องแล้วก็ครบถ้วนด้วยเพราะมันจะมีผลกับ คะแนนห้าคะแนนในรอบสิบสองเดือนนะคะมันจะโชว์อยู่ในรายงานค่าใช้จ่ายที่เรียกออกมาว่าเขตบันทึกระบุกิจกรรมย่อยถูกไม่ถูกนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่มเติมในเรื่องของการเปรียบเทียบข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยของปีก่อนกับปีหกหก เพิ่มขึ้นมาตรงนี้สำหรับปีหกห้าข้อมูลเดิมทางสพทเนี่ยจะแจ้งลงเว็บไซต์ให้นะคะ ในปีนี้ เผื่อเขตไหนไม่ได้เก็บข้อมูลเก่าไว้ส่วนปีถัดไปนี้ฝากให้เขตเก็บข้อมูลปีหกหกไว้ด้วยนะคะเผื่อจะเปรียบเทียบปีหกเจ็ดต่อไปนะคะ
แล้วยี่สิบเขตใหม่นี่ทำอะไรบ้างไหมคะ
สำหรับยี่สิบเขตใหม่ให้รายงานข้อมูลปริมาณงานตามแบบฟอร์มส่งไปที่สพม.ที่ท่านวางเบิกอยู่ด้วยนะคะ
อ๋อแสดงว่าต้องทำแล้ว
แล้วก็ฝากสพม.ที่เป็นหน่วยเบิกแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับสพม.ใหม่ยี่สิบแห่ง รายงานข้อมูลปริมาณงานกิจกรรมย่อยหลังสิ้นปีอะค่ะ
อืม
ไปรวมด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ก็ปีนี้น่าจะต้องเริ่มเริ่มทำเริ่มฝึกทำแล้วว่าข้อมูลปริมาณหน่วยนับต่างๆเนี่ยก็
ค่ะ
ต้องส่งไปที่เขตเดิมที่แยกออกมานะคะ
ใช่เพราะมันมีมีจะมีผลในการคำนวณค่าใช้จ่ายจากระบบ จี เอฟ อะค่ะ
อย่างนี้อุทัยชัยนาทก็ต้องส่งสองที่
ค่ะ
อ๋อโอเค ได้ค่ะ มีท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำอยู่แล้วทุกปีถ้าเขตเดิมเขตเก่าคนเดิมทำก็ก็จะรู้อยู่แล้วว่าต้องทำอะไรนะคะแต่ถ้าเขตใหม่ก็อาจจะเริ่มเริ่มยากขึ้นเพราะว่าปีนี้ก็จะต้องไปบวกคะแนนกับเขตเก่าด้วยนะคะ เป็นตัวชี้วัดบังคับด้วยอะเนาะ โอเคมีท่านใดเพิ่มเติมไหมคะ มีท่านใดสงสัยไหมคะ อ่าถ้ายังไม่มีไปตัวชี้วัดถัดไปได้เลยค่ะ